เคนดูกัน EP 1เริ่ม หยิบตะกร้าเรียบร้อย ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกโซนนี้เรามาดูกันก่อนเลยไม่มีของที่อยากได้เลยในโซนนี้ไปกันค่ะ ซึ่งต่อไปนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นพวกลูกปัดพวกของประดิษฐ์ตกแต่งนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็สวยนะทุกคนแต่ก็บอกว่าอยากได้ทุกอันเลยอะไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยแวะมาเอาน่าจะนะคะ เฮ้ยอันนี้อุปกรณ์ที่เราชอบมากเลย เพราะหนึ่งในอุปกรณ์อันนี้มันสามารถทำแบบได้ต่างๆเลย เราชอบมาก
เนี่ย
เสียดายนี้ปั๊มไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ อะไรอ่ะ
นี่ดูแต่ละรูปแต่ละอันคือสวยมาก
แต่มันเป็นอันที่ทำเอาอันนี้ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแต่ว่ายังไงเราก็ซื้ออุปกรณ์ไปครบหมดแล้วนะคะ
ปกติเขาจะใส่พวกเป็นเตาแบบนี้ใช่ป่ะแต่รอบนี้นะคะเรามาแล้วเขาใส่
นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะอันนี้จะเป็นพวกของตกแต่งของอันนี้นะคะ ไป เฮ้ยนี่ไงทุกคนเราเหลือไม้อันสุดท้าย ไม้คนนะคะ หยิบไปเลยหนึ่ง นี่อะไรก็ไม่รู้แล้วก็อันนี้เป็นเทียนนะที่บ้านไม่ต้องใช้นะคะ ไปเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันค่ะ ถ้าหาว่าโซนข้างหลังจะดูไหมก็ไม่ดูนะคะว่า ดูเกือบหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ดูเกือบหมดเอ้ยรอเล่นเอ้ย นี่นะคะก็ไม่มีตัวที่อะไรที่โอ้เจ็บ อยากได้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนโซนนี้จะเป็นพวกสกอตเทปแล้วก็ข้างล่างจะเป็นกล่องเก็บพวกอะไรตามประมาณนี้นะคะทุกคนต่อไปนะคะเราก็จะเอาตัวนี้เลย ชอบมากเลยในการที่มาซื้อของ ต่อไปมันจะเป็นโซนของเล่นนะคะประมาณนี้เลย แต่อันนี้เราก็ไม่มีอะไรอยากได้เลย มาดูอันนี้กันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะประมาณนี้ มาดูคนเดี๋ยวเรานะคะจะซื้ออันนี้ไปทำสลาม ตามช่องช่องหนึ่ง แล้วอันนี้ไม่รู้ด้วยนะทุกคนว่ามัน แบบ เฮ้ยยังไม่เอาดีกว่า มันคืออาหารปลา ทุกคนดูดิ มันสามารถเปิดได้ด้วย วินิ่มจัง เอาไปดีกว่า สีนี้ก็นิ่มนะ แต่ อันนี้จะมีอันเสียค่ะ จะมีความนิ่มกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาลูกโป่งวิทยาศาสตร์ไปได้บนรถกัน จัดไปหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะอุ้ยซอสกุชชี่ อันนี้อันโปรดเราเลย ชอบมาก มัน slow motion เสร็จแล้วอันต่อไปอันไหนนะ ที่เมื่อกี้เรามอง เดี๋ยวหาก่อนนะ ข้างในนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวแล้วอันนี้หลุดมาจากไหน ยังลบ ก็จะเป็นพวกนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ ASMR ซึ่งเราก็จะซื้อกล้องถ่ายรูปไป จัดไป เสร็จแล้วเราก็จะมาซื้อพับกับแป้งนะคะ เดี๋ยวเรามานับชิ้นกันก่อนเลย ว่าเราได้กี่ชิ้นกันแล้ว 2 4 6มาหาชิ้นที่8กันค่ะ 8นี่นะคะทุกคน 8แล้วก็10เอ้ย มันมีคนทำไปแล้วงั้น 8 9แล้วเหลือโควต้าอีกชิ้นสุดท้ายนะคะ ไหน 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าว ครบ10แล้วเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เอาอ่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ my god คนครบ10แล้ว โอ้ my god ครบ10แล้ว อ๋อลืมไปคราวที่แล้วเราได้ตั้งมาบอกว่า20 21 22ชิ้นเลยเรายังเหลืออีกเพราะฉะนั้นโควต้าครั้งนี้เราเหลือเป็นแบบเยอะมากแกเลิศสมันตันสุดๆเลย เลิศค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องสำอางนะแก ช่วยกันติดตามหน่อยนะ ซึ่ง ตอนนี้ก็มีแต่ พวกอะไรก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวเราไปโซนอื่นกันค่ะ โซนอื่นเนี่ย ก็จะมี พวกกล่องพวกบาสบองนะคะ เดี๋ยวก็คือ มีของครัวด้วย และอะไรก็คือแคชเชียร์อยู่ไหน แคชเชียร์อยู่ไหน ต่อไปนะคะนี่คือจะเป็นการทำเล็บต่อเล็บนะคะ ซึ่งนี่เลยเป็นกิฟต์พวกอะไรแบบนี้ เฮ้ยมีโบยาวด้วย ไม่แกแล้วหนึ่งในนั้นก็คือฉันที่ตามหาโบยาแบบ โบ ยาวแบบ คือฉันเนี่ยตามหาโบที่มันเป็นโบอะแบบยาวๆมานานแล้วอะแต่ครั้งนี้เราขอไม่เอานะ แต่เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกันเลย เฮ้ยแหวนอย่างสวยอะ สวยเลยอะ เหมาไปแจกเพื่อนได้ปะ โคตรสวยเลยดูนี่แล้วมีสองสีอะโอ้โหอย่างเจ๋งอะ เฮ้ยลืมไปเลย ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือโควต้าเนี่ย เราเหลืออีกเยอะเลย
เยอะอะไร
ก็คราวที่แล้วหนูไม่ได้ซื้อมาเยอะเลย
ใครบอก
หนูพูดเอง
ใครบอกว่าเหลือเยอะ แล้วแม่หนูไปไหนล่ะ
ไม่รู้แม่หนูไปไหนก็ไม่รู้ หนูจะซื้อถุงไปใส่เอง
อืม
รวมถุงทีไรไม่เคยได้ของครบทุกทีเลย
ไม่จ่ายตังค์แล้วนะ
ถึงแล้วป๊าป๊ารอแป๊บนึง
ของป๊าป๊ามันเยอะ
ก็ได้ ป๊าป๊าหนูงั้น หนูแยกแคทกับป๊าป๊าได้ไหมแคชเชียร์
ได้
แป๊บนึงนะ หนูหาถุงก่อน ไม่เจอถุงอ่ะ
ป๊าไม่เห็นมาม่าด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเดินไปตรงอื่นแล้วหรอ
ไม่รู้อ่ะ
หนูไปเรียกเจเจไปจ่ายตังค์
หนูก็
อ๋อมันมีกระเป๋าในนี้หรือเปล่า จะเอาแบบมาม่าเหรอตรงนี้มันอาจจะไม่มีไง
ไม่ใช่แบบมาม่า
แต่เมื่อกี้มันมีใบเล็กๆอยู่ข้างหลัง เนี่ยมาม่าอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะต่อ EP 2นะคะ
เดี๋ยว